บุษบาคาเฟ่เดือนสิงหาคม เพลิดเพลินวันหยุดสุดสัปดาห์ กับการแสดงศิลปะพื้นบ้าน เสาร์ที่ 6 สิงหาคมพบกับ หนังตะลุงอ้นกวีศรีวิชัยตอน อำนาจรัฐ อำนาจประชาชน
เตียนไม่เครียดเดียว นี่กูไม่ได้ปีแบบกูย่าพวกสักคนแล้ว ใช่ แล้วเว้นมึงว่าไม่เครียดไม่เครียด
เสาร์ที่ 13 สิงหาคมพบกับลิเกคณะ ทองหยอดอยุธยาในทองเรื่อง ศึกรักสายเลือดตอนที่ 1
แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ แค่
เสาร์ที่ 20 สิงหาคมติดตามกันต่อ กับลิเกคณะทองหยอดอยุธยาในทองเรื่อง ศึกรักศึกสายเลือดตอนที่ 2
ข้าพเจ้าไม่เคยคิดคด ทรยศองค์รามเลยแม้แต่สักนิดเดียว
เสาร์ที่ 27 สิงหาคมพบกับลิเกคณะ เพชรทองทงในทองเรื่อง สัญญารัก
หอมหน่อย จะได้ไหม
ได้เหรอคนแก่อะ
อย่าได้คิดเยี่ยม
บันเทิงครบรถตลอดเดือนสิงหาคมที่บุษบาคาเฟ่ช่อง 38 Good TV โทร 02 026 3399